ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ BMW ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ Adventure Touring รุ่นใหม่ นั่นก็คือ R1300GS ปี 2024 ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 กันยายน พศ 2566 ด้วยราคาค่าตัว 18,895 เหรียญ US คิดเป็นเงินไทย 695,000 บาท แพงกว่า R1250 GS รุ่นเดิม 33,000 บาทครับ ถ้าเราเอาส่วนต่างของราคาที่อเมริกา 33,000 บาท มาบวกเข้าไปในราคาในเมืองไทย ปัจจุบันนี้ R1250 GS อยู่ที่ 1,075,000 บาท ประมาณการคร่าวๆ R1300 GS จะอยู่ที่ประมาณ 1,100,000 บาทครับ ส่วนรุ่น R1300 GSA หรือ GS Adventure จะเปิดตัวกันที่งาน EICMA Show 2023 วันที่ 7 พฤศจิกายน พศ 2566 ที่จะมาถึง ความยิ่งใหญ่ของ BMW ก็คือความสำเร็จในรถมอเตอร์ไซค์ตระกูล GS ที่เริ่มต้นครั้งแรกในรุ่น R80 GS ปี 1980 นับถึงวันนี้เป็นเวลา 43 ปี BMW เป็นผู้นำอันดับหนึ่งในกลุ่ม Adventure Touring มาตลอด ซึ่งค่ายอื่นๆ พยายามครับที่จะต่อสู้ โดยเฉพาะ Ducati ได้มีการเปิดตัวรุ่น Multistrada V4 V4S และ V4 Pikes Peak อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่ว่ายอดขายของมันนั้นยังไม่สามารถเทียบเคียงได้กับ R 1250 GS รุ่นที่ผ่านมาสำหรับยอดขายเฉพาะในเมืองไทยของเรา R 1250 GS และ GSA รวมกัน ในช่วง 8 เดือนแรกที่ผ่านมาของปีนี้ก็คือปีพศ 2566 ทำตัวเลขการขายได้รวมทั้งสิ้น 253 คัน เปรียบเทียบกับ Ducati Multistrada V4 V4S และ V4 Pikes Peak 3 รุ่นรวมกันในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมาทำได้ 34 คัน ก็จะเห็นได้ว่ายอดขายของ BMW นั้นสูงกว่า Ducati ถึง 7 เท่าตัวสำหรับ R 1300 GS รุ่นใหม่ ปี 2024 มันถูกออกแบบใหม่เกือบหมดทั้งคัน เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ตัวใหม่ที่มีขนาดกระทัดรัดเล็กลงกว่าเดิม โดยมีการย้ายตำแหน่งของชุดเกียร์ไปไว้ด้านล่างของเครื่องยนต์ทำให้ตัวเรือนเครื่องยนต์มีขนาดที่สั้น สามารถวางตำแหน่งของเครื่องยนต์ได้ดีที่สุด ศูนย์ถ่วงต่ำที่สุด มีการจัดเรียงเพลาลูกเบี้ยวใหม่ และปรับปรุงระบบวาล์วแปรผัน BMW Shift Cam เครื่องยนต์ 2 สูบนอนบ็อกเซอร์ในแบบ flat twin ปริมาตรจริงอยู่ที่ 1,300 ซีซีพอดี มากกว่า R 1250 GS 46 ซีซี โดยเป็นการขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้น 4 มิลลิเมตร ลดช่วงชักลง 3 มิลลิเมตร ส่งผลให้อัตราส่วนกำลังอัดเพิ่มขึ้นจาก 12.5 ต่อ 1 เป็น 13.3 ต่อ 1 แรงม้าสูงสุดเพิ่มขึ้นจาก 136 แรงม้าเป็น 145 แรงม้าที่ 7,750 รอบต่อนาที ก็หมายความว่ามากขึ้น 9 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดเพิ่มขึ้น 6 นิวตันเมตร จาก 143 นิวตันเมตร เป็น 149 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 224 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่ R 1250 GS ทำได้ 217 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มากกว่าเดิม 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 20.83 กิโลเมตรต่อลิตร ของเดิม 21 กิโลเมตรต่อลิตร กินมากกว่าเดิมเล็กน้อยครับ จุดสำคัญที่สุดในการพัฒนาครั้งนี้ก็คือ การออกแบบโครงสร้างตัวถังใหม่ เป็นแบบอลูมิเนียม โดย main frame กับ subframe นั้นแยกออกจากกัน โดยมีน็อตยึดเอาไว้ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 237 กิโลกรัม ถังน้ำมันจุ 19 ลิตร สำรอง 4 ลิตร เบาะนั่งสูง 850 มิลลิเมตร หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ TFT ขนาด 6.5 นิ้ว เชื่อมต่อกับ BMW Motorrad Connectivity ไฟหน้า LED แบบ Projector Matrix ไฟ DRL รูปทรงตัว X มี Dynamic Traction Control มีระบบ ABS Pro แบบครบวงจร 4 Riding Mode ประกอบไปด้วย Eco Rain Road และ Enduro มีระบบควบคุมการออกตัวบนทางลาดชัน Dynamic Brake Control Dynamic Cruise Control Engine Drag Torque Control มีเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยาง Heat Grip เป็นอุปกรณ์ติดรถ ส่วนระบบ DSA หรือระบบกันสะเทือนแบบไฟฟ้า เป็นเจเนอเรชันใหม่ และเป็นอุปกรณ์เสริม รวมถึงเบาะนั่งอุ่นทั้งคนซ้อนและคนขี่ ไฟหน้าโปร ไฟหน้า LED แต่งเพิ่ม ล้อ Enduro Forge รวมถึง Central Lock เหล่านี้คืออุปกรณ์เสริมครับสำหรับโช้คอัพหน้าเป็นแบบ Evo Telelever ช่วงยุบ 190 มิลลิเมตร มีการปรับปรุงประสิทธิภาพใหม่ โช้คอัพหลังเป็นแบบ Evo Paralever ช่วงยุบ 200 มิลลิเมตร swing arm แขนเดี่ยว ขับด้วยเพลา ดิสเบรกหน้าคู่ Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้าง จานเบรกกึ่งลอยตัว 310 มิลลิเมตร ใหญ่กว่าเดิม 5 มิลลิเมตร ดิสเบรกหลังเดี่ยว 2 ลูกสูบ ของเดิมมี 1 ลูกสูบ จานเบรก 285 มิลลิเมตร ใหญ่ขึ้น 9 มิลลิเมตร มาพร้อม ABS 2 Channel ยางหน้า 120/70 วงล้อ 19 นิ้ว ยางหลัง 170/60 วงล้อ 17 นิ้ว ในภาพรวมของตัวรถนั้น BMW ได้มีการออกแบบ ให้มีความกระทัดรัด ปราดเปรียว เน้นความคล่องตัวมากกว่าเดิม จากนี้ไปผมเชื่อว่าหลายคนนั้น น่าจะรอคอยการเปิดตัว R 1300 GSA เพราะว่าตัว GSA นั้น คนไทยให้ความนิยมมากกว่าตัว GS ธรรมดา ส่วนการเปิดตัวในเมืองไทยของเรานั้น Motor Expo 2023 จะมาทันหรือเปล่า แต่ผมคาดว่าน่าจะไม่ทันครับ อาจจะข้ามไปเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ 2024 ปลายเดือนมีนาคม พศ 2567 กว่ารถจะวางขายได้ ยาวไปถึงกลางปีหน้าเลยครับ ก่อนหน้านี้รถยังไม่เปิดตัว ก็มีแฟนคลับของ BMW ไปจับจองกันแล้ว นี่คือความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง เรื่องราวของ R1300GS และ GSA จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม